สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนสำหรับในคลิปนี้ผมจะขอพาทุกท่านไปฟังความคิดเห็นของแฟนสนุกเกอร์ทั่วโลกหลังจากที่หมูปากน้ำหรือว่านพพลแสงคามลงแข่งขันสนุกเกอร์อาชีพรายการ Welsh Open 2019 ในรอบ 32 คนสุดท้ายและก็สามารถทำแม็กซิมัมเบรกครั้งแรกในชีวิตของเขาใส่มาร์ค เซลบี้นักสนุกเกอร์มืออันดับหนึ่งของโลกชาวอังกฤษไปได้อย่างน่าประทับใจซึ่งถึงแม้ว่าในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยหมูปากน้ำจะเป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้ไป 1-4 เฟรมแต่ผลงานที่เขาทำแม็กซิมัมเบรกได้ในครั้งนี้ก็ได้รับการพูดถึงจากแฟนสนุกเกอร์ทั่วโลกไม่น้อยโดยแฟนสนุกเกอร์เหล่านั้นเขาจะพูดถึงนักสอยคิวของไทยเราอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเราลองไปติดตามรับฟังกันดูเลยครับ โดยแฟนสนุกเกอร์ชาวต่างชาติท่านแรกนั้นได้มากล่าวว่ามันเป็นหนึ่งในการทำ147 แต้มที่ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาเลยมันเกือบจะสมบูรณ์แบบในทุกๆช็อตส่วนท่านต่อมานั้นได้มาคอมเมนต์ว่าทำไมผมถึงรู้สึกประหม่าตอนที่ดูทั้งที่ผมก็รู้อยู่แล้วว่าเขาทำมันได้ส่วนท่านถัดมานั้นก็ได้มากล่าวว่ามันดีที่ได้เห็นผู้เล่นที่เป็นที่รู้จักน้อยสามารถทำ147 แต้มได้ทุกวันนี้ผู้เล่นดูจะทำ147 แต้มได้มากขึ้นด้วยมาตรฐานในการเล่นที่สูงขึ้นกันอย่างมากในขณะที่ท่านต่อมาก็มาแสดงมุมมองว่ามันเป็น147 แต้มที่สวยงามโดยเฉพาะอย่างยิ่งภายใต้ความกดดันในการเจอกับคู่แข่งขันที่แข็งแกร่งทำได้ดีเลยนพพล แต่แฟนสนุกเกอร์ชาวต่างชาติท่านถัดมานี่ได้มากล่าวว่าแต่มันค่อนข้างน่าเสียดายนะที่นั่นเป็นเฟรมเดียวที่เขาสามารถเอาชนะได้ในแมตช์นี้ส่วนความคิดเห็นต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์เชิงเปรียบเทียบครับว่ามันไม่ใช่รอนนี่ดังนั้นมันจึงยาวนานกว่า2เท่าแต่เขาก็ทำได้อย่างดีเยี่ยมแล้วสำหรับแม็กซิมัมเบรกนี้ส่วนท่านถัดมานี่ก็ได้มากล่าวเสริมว่าเมื่อเปรียบเทียบกับวิธีที่รอนนี่นั้นวางบอลลูกถัดไปก็โชว์ให้เห็นแล้วว่ารอนนี่อยู่คนละระดับกันแต่ยังไงมันก็ถือเป็นผลงานที่ดีเพราะว่ามันก็ยังคงเป็น147 คะแนนแต่จากตรงนี้เนี่ยท่านต่อมาก็ได้มาโต้ตอบครับว่าทำไมคุณต้องเอารอนนี่เข้ามาเกี่ยวรอนนี่ก็มีการวางตำแหน่งผิดพลาดเช่นกันแหละแต่ว่าเขาแก้ไขได้ดีเพื่อกลับมาสู่ตำแหน่งที่ perfect ได้เร็วซึ่งนพพลเองก็สามารถทำได้เหมือนกันเป๊ะในครั้งนี้ทำไมต้องไปเปรียบเทียบ2 Maximum Break ทำไมไม่แค่ชื่นชมความงดงามของทั้งคู่ส่วนความคิดเห็นต่อมานี่ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งแฟนสนุกเกอร์ของรอนนี่โอซูลิแวนครับโดยเขาได้มาคอมเมนต์แนวประชดเหน็บแนมว่าหลังจากที่นพพลยิงแดงลูกแรกลงหลังจากนั้นผมก็ไปซ้อมฟุตบอลและเมื่อผมกลับมาก็มาทาสีบ้านอาบน้ำหมาไปรับลูกที่โรงเรียนและก็กลับมาเปิดช่องยูโรสปอร์ตดูนพพลจัดการลูกสีได้ทันเวลาเลยซึ่งตรงนี้เนี่ยแฟนสนุกเกอร์ท่านถัดมาก็ได้มาโต้ตอบครับว่า15 นาทีเนี่ยมันก็เป็นเวลาที่สมบูรณ์แบบแล้วนะในการจัดการบอลทั้ง36 ลูกตามลำดับคุณควรดูสนุกเกอร์ให้มากกว่านี้โดยเฉพาะผู้เล่นที่นอกเหนือจากรอนนี่โอซูลิแวนแล้วคุณก็จะได้ลิ้มรสว่า 147 แต้มเนี่ยมันดีสักแค่ไหน หรือจะดีกว่านั้นด้วย ถ้าคุณจะลองเล่นสนุกเกอร์จนทำ century break ได้ในเวลาที่น้อยกว่า 15 นาที แค่ century นะ ส่วนท่านต่อมานั้นก็ได้มากล่าวว่าบางคอมเมนต์ที่บอกว่า 147 คะแนนมันธรรมดาเนี่ยมันช่างไม่น่าเชื่อจริงๆ ถ้านี่เป็นรอนนี่พวกคุณก็คงจะโหวกเวกแล้วก็บอกกันว่าเขาเป็นอัจฉริยะ ผมเองก็ให้เครดิตในเรื่องนี้กับรอนนี่นะ แต่ว่าจงอย่าได้สองมาตรฐานกันเลย เช่นเดียวกับแฟนสนุกเกอร์ท่านถัดมาที่ก็ได้มาคอมเมนต์ว่า มีคนบางคนที่นี่พูดกันว่าการทำ Maximum Break ได้นั้นเป็นเรื่องที่ไม่ยาก แต่ว่าจริงๆ แล้วการทำ 147 คะแนนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยากที่สุดในการเล่นอาชีพแล้วนะ มันมีผู้คนมากมายเลยที่เป็นผู้เล่นที่เล่นทั้งชีวิต แต่ว่าไม่เคยได้สัมผัสมัน ซึ่งนับตั้งแต่ปี 1982 เป็นต้นมามี Maximum Break เกิดขึ้นน้อยกว่า 150 ครั้งอีกนะ ซึ่งนั่นมันก็น่าจะบอกอะไรกับเราได้อย่างมากมาย ซึ่งตรงนี้ท่านต่อมาก็ได้มากล่าวสนับสนุนครับว่า ผมเห็นด้วยเราควรที่จะมองการทำได้ 147 แต้มเป็นผลงานอันยอดเยี่ยม มันไม่ใช่สิ่งที่จะทำกันได้ในทุกๆวัน ส่วนท่านต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ว่า เขาสามารถทำมันได้อย่างเยี่ยมมาก คนที่บอกว่ามันง่ายนั้นต่างอยู่ในภาพลวงตา ส่วนท่านถัดมานี่ก็ได้มาชื่นชมว่าทำได้ดีมากๆ และก็ทำได้กับมือหนึ่งของโลกด้วย มันเป็นผลงานอันน่าอัศจรรย์ เช่นเดียวกับท่านต่อมาที่ก็ได้มากล่าวว่ายินดีด้วยมันเป็น 147 คะแนนที่ยอดเยี่ยมในการเจอกับผู้เล่นที่สุดยอดอย่างเซลบี้ มันโคตรเจ๋ง ส่วนท่านถัดมานี่ก็ได้มากล่าวว่าเขามีศักยภาพที่จะกลายเป็นหนึ่งในแชมป์โลก แต่ว่าท่านถัดมานี่ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งแฟนสนุกเกอร์ของรอนนี่ที่ได้มากล่าวว่า รอนนี่นั้นเขาสามารถทำ 147 คะแนนได้ใน 5 นาทีกับอีก 20 วินาที เมื่อตอนที่เขาอายุน้อยกว่าชายคนนี้ 5 ปีที่ Crucible Theater ซึ่งจากตรงนี้ท่านถัดมาก็เลยได้มากล่าวครับว่า ถ้ารอนนี่เนี่ยสามารถทำ 147 คะแนนได้ ทุกคนก็ดูเหมือนจะบ้าคลั่งกัน แต่พอชายคนนี้สามารถทำได้บ้าง มันกลับกลายเป็นว่ามันเป็นเรื่องง่ายและก็ธรรมดาอย่างนั้นเหรอ มาที่ความคิดเห็นของแฟนสนุกเกอร์ท่านสุดท้ายที่เขาได้มาคอมเมนต์ว่า เสียงปรบมือของคุณมันไม่ควรที่จะมีให้กับรอนนี่เท่านั้น มันยังมีผู้เล่นที่น่าอัศจรรย์อีกมากมายที่สมควรได้รับมันเช่นกัน ผมรู้สึกเยี่ยมในทุกๆ ครั้งที่ได้รู้ว่ามีดาวดวงใหม่เกิดขึ้นและพุ่งทะยานขึ้นไปสู่ระดับโลก และเขาก็มาจากประเทศไทยอีกครั้ง ยินดีด้วยนะไทยแลนด์ ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นความคิดเห็นของแฟนสนุกเกอร์ทั่วโลกที่มีต่อการทำ แมกซิมั่ม เบรก ได้ของหมูปากน้ำในครั้งนี้ที่ผมได้แปลแล้วก็รวบรวมมาฝากกัน แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ